เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพ่วงหรือรถสาลี่เอาไว้
รถ ไปกับเรนเจอร์
ใส่
นะ
เราจะต่อเอง เดี๋ยวเราจะใช้ลากเขา
ขึ้น
ล้อก็คือเราจะใช้ล้อของตัวเรนเจอร์ตัวเดิมขอบสิบใช้ของเหลือๆทั้งหมดเลยนะมาทำเดี๋ยวดูว่าทำยังไงนะครับความกว้างคือเมตรห้าสิบยาวอยู่ที่
เพลา แปด
สามเมตร เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ระยะนี้คือเซน
แปดสิบ
ตัวหลังแล้วเดี๋ยวเราจะวางอีกแปดสิบเซนแล้วเราจะวางเพลาเท่ากับว่าตรงนี้จะอยู่ประมาณสองสิบหกเมตรหกระยะเราจะให้ท้ายเนี่ยมันกดนิดๆนะครับเวลายกหัวจะได้ง่ายๆนั้นเราจะวางให้ท้ายอ่ะยาวนิดเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ตรงนี้ แปด สิบ ไปหน่อย เดี๋ยวหนึ่ง
นี่ครับรถพ่วงที่เราออกแบบเองนะเราก็ต่อเองด้วยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะความกว้างเนี่ยอยู่ที่เมตรห้าสิบนะความยาวอ่าของสาลี่อยู่ที่สามเมตรนะส่วนตัวลากจูงเนี่ยก็คือเมตรยี่สิบเซนนะครับเดี๋ยวจะทำตัวคอพ่วงตรงนี้นะครับจะอธิบายให้ว่าทำยังไงนะครับความสูงตรงนี้คือห้าสิบเซนครับ
ครับ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวท้ายเราจะใส่
ทีนี้ตัวนี้เราจะใช้ล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับนะครับเป็นล้อเดิมนะครับ
ขนาด ตัวนี้ เป็นตัวท็อปไวแท็ก
แล้วเราเอามาทำเป็นล้อสาลี่ซิ่งซิ่งเลยลายล้อแม็กสวยๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้จะเป็นดุมสาเอ่อเป็นดุมพ่วงที่เราให้ช่างเขาต่อทำแต่ว่าให้ช่างทำแค่ตรงนี้นะครับคือกลึงเป็นเบ้าแล้วก็ใช้ตัวเข้าไปเชื่อมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
แบบ ส ให้ มา ก็ เหล็ก อยู่
ส่วนตัวตัวนี้จะเป็นดุมหกรูนะดุมล้อหน้าของรถปิกเราก็ให้ช่างตัดตรงนี้แล้วก็กลึงตรงนี้นะกลึงตัวเบ้าเนี้ยแล้วก็เชื่อมเป็น
ดุม เป็นครับ แล้ว ออก ครับ เป็น
เนื้อเดียวกันแล้วความยาวเนี่ย ทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบตัวรถพ่วงที่เราต่อไว้นะครับเราจะมาใส่ล้อกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใส่ล้อแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับตัวรถพ่วงกันที่เราสั่งทำเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะใส่ยังไงกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
กับ เดี๋ยว แล้ว ของ มา
ล้อ เราทำเองเลยนี่ซื้อมาอันนี้ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าดุมหน้าดุมล้อหน้าอ่าอันนี้ดุมล้อหน้านะครับช่างตัดออกแล้วก็ให้เป็นเบ้าแล้วก็เหล็กแป๊บหนาๆ
ตัว รถ ให้ กลึง ใช้เหล็ก สวมเข้าไปนี่ครับ
นะครับเสร็จเรียบร้อย
ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน
เป็นดุมล้อหน้านะครับเอามาตัดลึงแล้วก็เชื่อมเรียบร้อยฮะเพลารถสายรถเทรลเลอร์ที่เราจะทำแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำไว้ลาก
กลึง เนี่ย เสร็จ อุป
พวกอุปกรณ์ทั้งหลายที่เราใช้ขึ้นเขานะ
เห็นไหมฮะ
มีล้อแม็กด้วยนะเดี๋ยวดูตัวตัว
อ่า เทรลเลอร์นะ
ตัวนี้คือตัวเทรลเลอร์ที่เราต่อเราจะเอาล้อมาประความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบความยาวเมตรตัวลากจูงเนี่ยเมตรยี่สิบเดี๋ยวจะมาทำลากตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวไว้ ประกอบ สาม ตัว